สวัสดีครับผมต้นนะครับอยู่กับผมที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพ วันนี้เราอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะศูนย์จำหน่ายรถยูสคาร์เกรด A ที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะฮะ บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่แล้วก็มีรถมากมายถึง ห้าร้อย คันเลยทีเดียว นะสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวในส่วนของรถนะไม่ว่าจะเป็นรถกระบะ สี่ ประตู และก็ตัว Toyota Fortuner นะเป็นรุ่นที่ขายดีไม่ว่าจะเป็นตัวโฉมหน้าแชมป์และก็โฉมไฟหยักหน้ายักษ์คันนี้นะพร้อมปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วสำหรับตัวรถที่อยู่โซนด้านหน้าของผมนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูว่ามีรุ่นไหนคันไหนบ้างที่น่าสนใจนะฮะเดี๋ยวนี้จะมาอัปเดตให้ชมกันนะฮะเราเริ่มกันที่คันแรกกันก่อนสำหรับคันนี้ทะเบียน สี่สองเจ็ดแปด เป็น Toyota Fortuner นะฮะคลาสสิกมากๆตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน วี เอ็น Turbo นะฮะขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นแบบ โฟร์ wheel นะเชื้อเพลิงดีเซลนะ Fortuner รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งอเนกประสงค์นะครับโฉมนี้จะเป็นโฉมปี สองพันสิบ นะหรือที่เราเรียกคุ้นเคยกันดีคือตัวไฟหยักหน้ายักษ์นั่นเอง ตัวรถเป็นสีดำนะฮะมาพร้อมชุดโคมไฟโปรเจคเตอร์ ไฟสปอตไลท์นะครับผมกระจังหน้าจะเป็นสีสีเงินออกสีเงินเทาหน่อย เป็นตัว วี เอ็น Turbo เครื่องยนต์ สามพัน ดีเซลนะขับเคลื่อนสี่ล้อนะเป็น โฟร์ มีเกียร์ โฟร์ ให้แล้วเป็น โฟร์ wheel นะฮะคันนี้นะครับ รายละเอียดคันนี้ก็ปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นตัว สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี ขับเคลื่อนสี่ล้อหรือเป็นตัว โฟร์ wheel นั่นเอง นะตัวยางก็เป็นยางดันลอป นะตัวนี้เป็นยางดันลอป ตัวซีรีส์ยางคันนี้ ก็น่าจะอยู่ที่ สองหกห้า อ่า สองหกห้าทับห้าห้า ทับ ทับหกห้า นะฮะ อาร์ สิบเจ็ด นะฮะ แม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้ว นี่ครับ สวยงามนะฮะ เดิมๆเลย เป็นแม็กเดิมๆ คู่ตัวจากโรงงานนะฮะ ป้ายแดงมาเลย ตัวนี้เป็นแม็กอลลอยเดิมๆเลย แล้วก็ตัวบันไดข้างก็เป็นสีดำ นะฮะ กระจก ตัวกระจกเป็นกระจกพับไฟฟ้าเป็นโครเมียมนะฮะ ตัวนี้ยังไม่มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะ รุ่นนี้จะเป็นไฟเลี้ยวที่อยู่ตรงนี้ นะฮะ ตรงแปะตรงเฟรมด้านด้านด้านโลโก้ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มือจับเป็นโครเมียมกุญแจเป็นรีโมทดอกไขนะครับผม ติดฟิล์มให้เรียบร้อย ในส่วนของตัวหลังคาก็เป็นตัวหลังคาเป็นเป็นราวคู่สีดำ นะฮะ เป็นตัวหลังคาแหลกหลังคาก็เป็นราวคู่สีดำนะครับ รายละเอียดสวยงาม รอบคันก็เดิมๆ ปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้มี cruise control ด้วยนะฮะ ตัวล็อกความเร็วให้เรียบร้อย นะครับ ยางนะฮะ ยังใช้งานได้อีกยาว ดอกยางยังสวยอยู่เลยนะ นี่ครับ ดอกยางเต็มสวย แล้วก็ด้านท้ายนะฮะ มาพร้อมโลโก้ต่างๆ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ นะฮะ เป็นเซ็นเซอร์กะระยะให้ สอง จุด ตัวนี้มีตัว วี เอส ซี เรียบร้อยแล้ว เป็นตัวกันลื่นไถลนะฮะ สามจุดศูนย์ วี แล้วก็มี Fortuner เป็นแบบ Full Time โฟร์ Wheel นะฮะ ตัวนี้ ยางอะไหล่ด้านล่างมีครบเลยนะครับ นี่นะ ยางอะไหล่ยังใหม่ ยังไม่แตะพื้นถนนเลยนะฮะ ดูนะฮะ ตัวยางอะไหล่ยังใหม่อยู่เลยนะครับ เซ็นเซอร์กะระยะมีให้นะครับผม เป็นสีดำสวยงามนะฮะ รอบคันก็สวยงามเดิมๆ ปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้สวยนะฮะ นี่นะครับคันนี้สวยมากๆเลย แล้วก็คันนี้นะฮะเลขไมล์อยู่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าโลเองนะฮะส่วนใหญ่ก็เป็นจอดไว้แล้วส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้ อันนี้เราตรวจสอบแล้วนะฮะไมล์เดิมนะฮะไม่มีกอไมล์ไม่มีเกียร์ไมล์ใครได้ไปคันนี้ก็คุ้มค่าแน่นอนเช็คศูนย์ได้การันตีไมล์เดิมไม่มีการกอ นะครับ ก็ปรับสภาพทั้งภายในภายนอกเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานสำหรับคันนี้ผมทำรีวิวไปแล้วหนึ่งรอบสำหรับคันนี้นะ ตอนที่เข้ามาใหม่ตอนที่ยังไม่ได้ปรับสภาพ ตอนนี้คือปรับสภาพเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานเลยนะฮะ ภายในก็สวยงามนี่ครับภายใน ภายในนะฮะตกแต่งเป็นสีครีมนะฮะตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีครีมคอนโซลก็เป็นสีครีม นะฮะบุนุ่ม นะฮะสลับไปด้วยลายไม้ นะครับ คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็น two-tone สีเทาสลับไปด้วยสีครีมแล้วก็มีตัวลายไม้แทรก นะคันนี้ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะปี สองพันสิบ เลขไมล์ใช้งานอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยหนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นอันนี้คือเลขไมล์เดิมๆเราไม่มีการกอไม่มีการเกี่ยนะครับแจ้งตามตรงมาเลยเป็นเลขไมล์เดิมๆเลยคันนี้ Toyota Fortuner ปี สองพันสิบ รุ่นไฟหยักหน้ายักษ์ สามจุดศูนย์ วี โฟร์ Wheel Drive ขับเคลื่อนสี่ล้อเชื้อเพลิงดีเซล ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเลขไมล์ ห้าหมื่นหกพัน กว่าโล นี่นะครับปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วคันนี้ใครสนใจรีบเลยนะครับ ตอนนี้ยังว่างอยู่นะฮะยังไม่มีเจ้าของตอนนี้รถเพิ่งปรับสภาพเสร็จมารีวิวนะฮะรถที่ปรับสภาพเสร็จแล้วให้ดูกันอีกรอบหนึ่ง นี่นะครับตัวเบาะต่างๆเราทำความสะอาดเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับสวยงาม นี่นะครับ นี่ฮะราคา ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับเลขไมล์ ห้าหมื่นหกพัน กิโลถือว่าคุ้มค่ามากๆเลย สำหรับคันนี้นะแผงประตูต่างๆนี่เดิมเลยนะฮะสวยงามสะอาดสะอ้านดี นะครับตอนนี้จอดอยู่ที่เพชรยนต์เสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพจอดโซนฝั่งด้านหน้าเลยนะฮะ นี่ครับตัวภายในนะฮะสวยงาม ภายในกว้างนะฮะนั่งสบายนะฮะภายในกว้างนั่งสบายคันนี้ก็เป็นแอร์ราวเรียบร้อยแล้ว นะเป็นแอร์ราวเรียบร้อยแล้วนะครับผม คอนโซลด้านหน้า พวงมาลัยคันนี้ก็เป็น multifunction นะฮะมี cruise control ให้เรียบร้อย ตัวล็อกความเร็วนะฮะผมแล้วก็แผงประตูด้านข้างนะครับ ก็ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะฮะกระจกทั้งสี่บานเป็นแบบไฟฟ้าหมดเลยแล้วก็ออโต้ฝั่งคนขับ นี่นะครับสลับไปด้วยลายไม้สวยงาม พวงมาลัยเดิมๆสวยงามนะครับผมมี cruise control แล้วก็เป็น multifunction เรียบร้อย นะครับ ตรงนี้นะฮะใส่จอ Android มาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับเจ้าของเดิมนะฮะ ติดจอ Android มาให้เรียบร้อยดูหนังฟังเพลงนะฮะได้เลย นะครับเกียร์ออโต้สี่ speed นะฮะมาพร้อมระบบเกียร์โฟร์นะครับมีเกียร์โฟร์ให้ด้วย ขับเคลื่อนแบบสี่ล้อ มีระบบการลื่นไถลนะครับผมแอร์หลัง แล้วก็ตัว parking sensor นะฮะเซ็นเซอร์ด้านหลัง ระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับผมสวยงามนี่ฮะ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นถ้าใครสนใจคันนี้ต้องรีบเลยนะฮะ ตอนนี้ปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วรถสวยมากๆเลย นี่นะฮะรถสวยมากๆเลยคันนี้ย้ำนะฮะว่าเลขไมล์เราไม่มีการกรอ ไม่มีเกียร์ไมล์นะฮะการตีเลย เราซื้อรถเข้ามานะฮะเราตรวจสอบทุกอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวเลขไมล์ประวัติการเข้าศูนย์ หรือว่าตัวสภาพรถนะฮะโครงสร้างต่างๆไม่มีการชนไม่มีการเกิดอุบัติเหตุนะฮะแล้วเลขไมล์เนี้ย เราตรวจสอบแล้วนะครับผมเป็นเลขไมล์เดิมๆนี่นะฮะตอนที่เข้ามาก็ ปรับสภาพนะฮะพอสมควรสำหรับคันนี้เพราะว่ารถเนี่ยมีการจอดนะฮะมีการจอดอยู่ไม่ค่อยได้ใช้งาน นะสีฝากระโปรงอาจจะซีดไป แต่ตอนนี้เราปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมคันนี้ ด้านหลังก็เดิมๆเลยแต่รับประกันเลยรถเดิมๆไม่มีการชนไม่มีอุบัติเหตุนะฮะ นี่ครับ ด้านหลัง นะดูรายละเอียดของผิวเบาะด้านหลังนะฮะลูกค้าดูนะฮะ นี่ครับผิวเบาะด้านหลังนี่คือเดิมๆเนียนมากๆเลย นะฮะ แสดงว่าการใช้งานในส่วนของพื้นที่ด้านหลังเนี่ยใช้งานน้อยแล้วก็ริ้วรอยต่างๆเนี่ย น้อยมากๆนะแทบจะไม่เห็นเลย ในส่วนของริ้วรอยการขีดข่วนต่างๆในส่วนของตัวเฟรมตัวเบาะด้านหลัง นี่นะคะ นี่ฮะ สวยงาม น่าใช้กับราคา ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ถ้าใครสนใจคันนี้ต้องรีบเลยนะฮะตอนนี้ปรับสภาพแล้วสวยมากๆเลยคันนี้นะครับ รถสภาพเดิมใช้งานน้อยเลขไมล์ ห้าหมื่นหกพัน กิโลถือว่าคุ้มสุดๆนะ ปี สองพันสิบ ไฟหยักหน้ายักษ์นะ สามจุดศูนย์ โฟร์ wheel drive นะฮะเป็นตัว สามจุดศูนย์ วี นะฮะมีตัวระบบการลื่นไถลให้เรียบร้อยนะฮะมีเกียร์โฟร์ให้ด้วยครับขึ้นแบบสี่ล้อ นะครับเดี๋ยวตรงนี้จะมีใส่ตัว ตัวปรับแอร์ด้านบนหลังคาให้ที่มันหลุดไปสองอันนะฮะตอนนี้กำลังกำลังสั่งอะไหล่อยู่นะฮะจะเห็นว่าซ้ายขวาด้านตรงกลางช่องแอร์กลางเนี่ยหลุดไปสองอัน เรากำลังสั่งอะไหล่อยู่นะฮะแต่เบื้องต้นสภาพโดยรวมสมบูรณ์ แม้กระทั่งแต่ตัวสติ๊กเกอร์กันขอบยางตรงนี้นะฮะนี่ฮะ ก็ยังอยู่เลยตรงนี้นะครับนี่ครับตรงนี้ เดิมๆหัวน็อตเดิมๆนี่ฮะ รายละเอียดเดิมๆหัวน็อตเดิมๆไม่มีถอดไม่มีการไข นะครับ นี่ฮะเดิมๆเลยนะครับ สติ๊กเกอร์กันขอบยางก็ยังอยู่ทั้งสองจุดเลยนะฮะ ใครสนใจคันนี้ก็แวะเวียนเข้ามาชมได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ถ้ากลัวไม่ทันนะฮะแนะนำคันนี้นะฮะ รีบโอนจองล็อกรถไว้ก่อนเลยเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้น จองก่อนมีสิทธิ์ก่อน Toyota Fortuner สีดำคันนี้สวยจริงๆ เลขไมล์น้อยด้วยแล้วก็เป็นตัวขับสี่ด้วยตัวท็อปปี สองพันสิบ นะทะเบียน สี่สองเจ็ดแปด แปดกไก่ดชดา สี่สองเจ็ดแปด นะเป็นตัว สามจุดศูนย์ วี โฟร์ wheel drive ปี สองพันสิบ รุ่นไฟหยักหน้ายักษ์ภายนอกภายในสวยเดิม รถไม่มีอุบัติเหตุเดิมๆเลยถ้าใครสนใจคันนี้ก็ เรียนเชิญเลยนะครับผมแวะเวียนกันเข้ามาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ถ้ากลัวไม่ทันก็ โอนจองล็อกรถไว้ก่อนได้เลยนะฮะผมทิ้งลิงก์ไลน์ด้านล่างไว้ถ้าใครสนใจ สามารถไปกดเพิ่มเพิ่มเพื่อนนะฮะที่ลิงก์ไลน์ด้านล่างได้เลย อันนี้คือรายละเอียดฝั่งคนขับนะฮะ ฝั่งคนขับก็ตัวเบาะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะฮะหกทิศทาง นี่ครับระบบต่างๆกระจกพับไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้า นะฮะผมแล้วก็ตัวของ Security มีให้สัญญาณสัญญาณการขโมยมีให้ตัวปรับ ไฟหน้าปัดเรือนไมล์ นะครับ Cruise Control ล็อกความเร็วมีให้ครบนะครับ นี่ฮะ รถสวยสภาพสวยเดิมๆนะฮะตรงนี้ ใครสนใจก็ต้องรีบนิดนึงนะฮะรถสวยแบบนี้ ใครๆก็อยากได้อยากเป็นเจ้าของและที่สำคัญนะฮะราคาพิเศษด้วย ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทกับเลขไมล์ ห้าหมื่นหกพัน กิโลนะฮะคันนี้นะ ห้าหมื่นหกพัน กิโลรถส่วนใหญ่ไปจอดนะเป็นรถจอดซะมากกว่าไม่ได้ใช้งาน นี่นะฮะ ตัวเบาะตัวเพจการใช้งานขึ้นลงต่างๆโครงสร้าง นะบอดี้ภายนอกภายในสวยเดิม นี่นะครับ นี่ฮะผมบอกเลยบอดี้ภายนอกภายในสวยเดิมใครสนใจคันนี้ต้องรีบเลย กับราคา ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น Fortuner ปี สองพันสิบ รุ่น สามจุดศูนย์ วี โฟร์ wheel drive ขับเคลื่อนสี่ล้อเชื้อเพลิงดีเซล นะครับ เลขไมล์ ห้าหมื่นหกพัน กว่าโลเองนะฮะ สนใจรีบเลย คันนี้ยังว่างอยู่นะเพิ่งปรับสภาพเสร็จให้เรียบร้อย นะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้นะฮะถ้าใครสนใจก็เรียนเชิญนะฮะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะฮะ ผมต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อน นะคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับรถครอบครัว ในช่วงนี้ที่ใครอยากได้รถครอบครัวราคาประหยัด safe safe หน่อย คันนี้ตอบโจทย์นะแล้วก็เดินทางไปต่างจังหวัดไปเหนือ ขึ้นเขาขึ้นดอยนะฮะไม่ต้องห่วงเลยคันนี้เป็นระบบขับเคลื่อนแบบสี่ล้อ โฟร์ wheel แล้วก็ที่สำคัญนะฮะเลขไมล์คันนี้ใช้งานน้อยจริง ห้าหมื่นหกพัน กว่าโล รถปี สองพันสิบ นะสภาพนี่กริบเลยนะครับรถใช้งานประมาณ สิบ ปีเนี่ย สภาพกริบจริงๆนะฮะและคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะครับน่าใช้งานนะฮะพลาดไม่ได้สำหรับคันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าใครสนใจ ก็เรียนเชิญเลยนะครับผมโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี โฟร์ Wheel Drive ปี สองพันสิบ รุ่นไฟหยักหน้ายักษ์ทะเบียน สี่สองเจ็ดแปด ในราคาพิเศษ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเลขไมล์ ห้าหมื่นหกพัน โลจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนสำหรับคันนี้นะครับฝากไปด้วยนะครับ ถัดมาอีกหนึ่งคันนะฮะเอาใจ Toyota Fortuner เหมือนเดิมคันนี้เป็นตัว Fortuner ปี สองพันสิบเอ็ด เป็นตัวแชมป์ปีแรกนะแชมป์ปีแรกคันนี้คือเป็นตัวสีขาวมุกด้วย นะฮะได้สีขาวมุกเปลี่ยนโฉมมาเป็นจากปี สองพันสิบเอ็ด อ่าจากปี สองพันสิบ มาเปลี่ยนเป็นปี สองพันสิบเอ็ด ก็คือตัวแชมป์โฉมหน้าแชมป์ ชุดโคมไฟโปรเจคเตอร์นะฮะมาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมโฉมก็จะเปลี่ยนจากตัวไฟหยักหน้ายักษ์ มาเป็นไฟแบบนี้นะฮะซึ่งมันเป็นโคมเลนโปรเจคเตอร์เหมือนเดิมกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่ นะโฉมด้านหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่เลยฮะ สีขาวมุกด้วยนะครับคันนี้นะครับ คันนี้ก็เป็นตัวปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะจุดสิบสองนะเป็นตัวเปลี่ยนโฉมเป็นโฉมแชมป์ นะได้สีขาวมุกมีกระจกมองมุมชุดโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าโครเมียมทะเบียนนี้ เก้าเก้าสองสาม ฮอนฮูกอ่ายอหญิงฮอนฮูกเก้าเก้าสองสาม ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยนะฮะมีให้เลือกชมกันระหว่างไฟหยักหน้ายักษ์สีดำเมื่อสักครู่นี้ก็ปรับเปลี่ยนโฉมมาเป็นปี สิบเอ็ดจุดสิบสอง คันนี้เป็นโฉมหน้าแชมป์ นี่นะครับ รายละเอียดด้านหน้าของเขาก็เป็นแบบนี้เลย หล่อๆแบบนี้นะฮะผมสีขาวมุกนะซึ่งเป็นสียอดฮิตเลยสำหรับสีนี้ นะครับสียอดฮิตเลยคันนี้ปี สองพันสิบเอ็ดจุดสิบสอง ราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท นะฮะราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวลายแม็กก็จะเปลี่ยนจากโฉมปี สองพันสิบ มาเป็นลายแม็กแบบนี้นะซึ่งเป็นแม็กแท้อันเดอร์อันลอยจากโรงงานเดิมๆเลยยาง Bridgestone นะครับเมื่อสักครู่จะเป็นแม็กหกก้านนะฮะตรงนี้จะเป็นแม็กซี่นะครับผมสวยงามเดิมๆแล้วก็กระจกมองข้างเพิ่มเติมในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้ นะที่กระจกมองข้างนะครับเมื่อสักครู่นี้กระจกกระจกมองอ่าไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้ บริเวณตำแหน่งนี้นะฮะแต่ตรงนี้มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้ละนะครับ ตัวกาบบันไดข้างก็เป็นสีดำเดิมๆ standard เลย นี่นะฮะ มือจับเป็นโครเมียมนะครับผมกระจกทุกบานก็เป็นของ Toyota แท้ทุกบานไม่มีการเปลี่ยนกระจกกันสาดมีให้ ตัวนี้ตัวฟิล์มเราลอกออกนะฮะเพราะฟิล์มเดิมเนี่ยค่อนข้างหมดอายุแล้ว เราก็ลอกฟิล์มออกให้ ถ้าลูกค้าต้องการติดเพิ่มก็แจ้งได้เลย จะเอาฟิล์ม หกสิบ แปดสิบ หรือว่าจะเป็น หกสิบ รอบคันยังไงก็แจ้งมาได้นะครับ เดี๋ยวผมแถมฟิล์มให้นะครับผม นี่นะครับกันสาดมีให้ครบตัว rack หลังคาเป็นหลังคาสีดำเป็นราวคู่ นี่นะครับสวยงาม ตัวรถเป็นสีขาวมุก นะครับผมบอดี้รอบคันก็เดิมๆ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบเอ็ดจุดสิบสอง รุ่นปรับโฉมเป็นโฉมหน้าแชมป์ ก็ยังใช้เครื่องยนต์ตัว วี เอส ซี เหมือนเดิมนะฮะเป็นเครื่องยนต์ สามพัน คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สามพัน ขับเคลื่อน สอง ล้อนะฮะเชื้อเพลิงดีเซล เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันคือ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo เหมือนกัน แต่เป็นการขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับผมไม่ใช่ สี่ แบบเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่ครับเป็นตัว วี เอส ซี สามจุดศูนย์ วี คันนี้ก็จะเพิ่มในส่วนของกล้องมองหลังมาให้ ซึ่งปี สองพันสิบ ยังไม่มี ซึ่งขยับมาปี สองพันสิบเอ็ด ปี สองพันสิบสอง เนี่ยมีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยแล้ว นะไฟท้ายเป็นไฟท้ายกลมๆแบบโดนัท แบบนี้นะฮะ ก็สวยงามสำหรับคันนี้ถ้าใครชอบรุ่นนี้สเปคนี้ นะก็สามารถจับจองกันเข้ามาได้นะครับผม จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะฮะ นี่ครับ ด้านบนก็เป็นสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่สาม นี่นะฮะสวยงาม นี่ครับ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo สีขาวมุก กับราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นปรับเปลี่ยนโฉมเป็นโฉมหน้าแชมป์นะโฉมแรกก็คือปี สองพันสิบเอ็ดจุดสิบสอง นะครับ แล้วก็ได้สีขาวมุกด้วยถือว่าสวยงาม สำหรับสีนี้เป็นสียอดฮิตเลยนะครับ กันสาดด้านข้างสี่บานเดิมๆนะฮะติดมาให้เรียบร้อย นะเดี๋ยวฟิล์มเราติดให้ใหม่ต้องการฟิล์มแบบไหนแจ้งได้เลย แล้วก็ตัวบันไดข้างเดิมๆนะครับ ย้ำราคานะฮะคันนี้ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สามจุดศูนย์ วี ขับสอง นะก็ตัวปรับโฉมจากโฉมปี สองพันสิบ เมื่อสักครู่ที่เป็นตัวไฟหยักหน้ายักษ์ วันนี้เราจะมา battle ระหว่างปี สองพันสิบ กับปี สองพันสิบเอ็ดจุดสิบสอง หน้ายักษ์กับหน้าแชมป์นะผม ลูกค้าชอบแบบไหนก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย สำหรับคันนี้ด้านในก็เป็นสีครีมเหมือนกัน นะเป็นสีครีมคอนโซลด้านหน้าก็เป็น two-tone เหมือนกัน นะคันนี้สิ่งที่เพิ่มเติมในตัวนี้ก็คือตัว นะครับตัวลายไม้เมื่อสักครู่จะเป็นลายไม้สีน้ำตาลตัวนี้จะเป็นลายไม้ออกสีดำๆหน่อย นะดำๆเทาๆหน่อยสวยงามไปแบบหนึ่ง นะฮะตัวนี้ก็ยังเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบสี่ speed อยู่ นะฮะยังไม่ใช่ตัวห้า speed เป็นเกียร์ตัวเดียวกับตัวปี สองพันสิบ เมื่อสักครู่นี้เลย นะครับคอนโซลด้านหน้าก็เหมือนกันสิ่งที่เพิ่มเติมมาจากปี สองพันสิบ ก็คือตัวหน้าจอ ดี วี ดี และกล้องมองหลัง นี่นะฮะที่เพิ่มเติมมานะครับระบบแอร์เหมือนกันแอร์ออโต้เหมือนกัน ระบบการลื่นไถลมีเหมือนกัน นะครับผมเบาะปรับไฟฟ้าคนขับเหมือนกันเบาะภายในเป็นสีครีมเหมือนกัน นะครับไม่แตกต่างกันในส่วนของตัวเบาะ นะเหมือนกันเลยนะครับเพิ่มเติมคือหน้าจอ ดี วี ดี นะแล้วก็รูปลักษณ์ ดีไซน์ที่ปรับโฉมหน้าใหม่เป็นโฉมหน้าแชมป์แล้วก็เพิ่มไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้นะครับ นี่นะฮะส่วนเบาะภายในห้องโดยสารก็เหมือนกันเลยนะฮะเป็นเบาะสีครีมเหมือนกันเป็นระบบแอร์ราวเพดานเหมือนกันสามตอน นี่นะฮะ คันนี้ก็ราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะหกสามเก้าใครสนใจคันนี้ก็แวะเวียนเข้ามาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ เสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพ คันนี้เจ้าของเดิมก็ติดพรมใยบวบดักฝุ่นมาให้เรียบร้อยแล้วทั้งคัน นะครับผม คอนโซลด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่ฮะ ก็มีการปรับเปลี่ยนโฉมในส่วนของชุดเครื่องเล่น นะ ดี วี ดี นะเพิ่มเติมส่วนของกล้องมองหลังมาให้ นะฮะเพิ่มเติมส่วนกล้องมองหลังมาให้แล้วก็ระบบเกียร์ก็ยังเป็นเกียร์สี่ speed อยู่นะครับ ยังเป็นตัว ดี สาม อยู่นะฮะตัวนี้ เป็น ดี สาม สี่ speed พวงมาลัยเป็น multifunction นะรูปแบบของพวงมาลัยก็จะปรับเปลี่ยนใหม่นะฮะ ดีไซน์ใหม่ของตัวพวงมาลัยก็ระบบ multifunction เหมือนกันมันมี cruise control ให้ เพียงแค่เปลี่ยนตัวหน้าตาของพวงมาลัยนะปรับเปลี่ยนโฉมใหม่ นะกระจกขึ้นลงทั้งสี่บานก็เป็นแบบไฟฟ้าแล้วก็ออโต้ฝั่งคนขับเหมือนกัน นะวันนี้เราก็มา battle ระหว่างปี สองพันสิบ และปี สองพันสิบเอ็ดจุดสิบสอง นะความแตกต่างระหว่างโฉมไฟหยักหน้ายักษ์กับโฉมหน้าแชมป์ นะมีให้เลือกราคาก็แตกต่างกัน นะครับใครสนใจแบบไหนก็เลือกได้เลย นะสำหรับสองคันนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็สองคันนี้ก็รายละเอียดเดิมๆเหมือนกันคันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ สองแสนกว่าโลนะฮะ ก็แจ้งตามตรงว่าเลขไมล์เราไม่มีการกอ นะคันนี้เลขไมล์ก็อยู่ที่ สองแสนกว่าโลนะครับราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รถใช้งานเดิมๆภาษีพรบต่อให้เรียบร้อย นะสำหรับโฉมหน้าแชมป์ปี สองพันสิบเอ็ดจุดสิบสอง สีขาวมุกด้วยนะครับคันนี้ราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ใครชอบโฉมนี้หน้านี้ก็ สอบถามเพิ่มเติมหรือว่าจองเข้ามาได้เลยเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้น นะแล้วเราก็ยังมีรถอีกมากมายหลายคันให้ท่านเลือกนะครับผมมีประมาณ สี่ถึงห้าร้อย คันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋ง รถกระบะแคปสี่ประตูรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งรถตู้ ตัวคอมพิวเตอร์หลังคาสูงรวมไปถึงรถ หัวเดี่ยวตู้เลด มีให้ครบเลยกระบะหัวเดี่ยวก็มีนะฮะ นี่นะครับใครสนใจคันไหนก็แวะเวียนเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็ เอามาเป็นตัวอย่างสำหรับ Toyota Fortuner สอง รุ่นนะฮะสองสไตล์ให้เลือกกันเอาละครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสองคันนี้สำหรับ Toyota สองคันนี้ให้เลือกกันนะฮะเดี๋ยวเรามาติดตามกันดูว่าผมจะมีรีวิวรถรุ่นไหนที่น่าสนใจมานำเสนอสำหรับสองคันนี้ก็ขอฝากไว้เป็นตัวเลือกสำหรับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะแต่ว่าจะเป็นโฉมตัวปี สองพันสิบ ไฟหยักหน้ายักษ์สีดำเมื่อสักครู่เป็นตัว Top โฟร์ Wheel หรือจะเป็นคันนี้นะฮะโฉมหน้าแชมป์ สามจุดศูนย์ วี นะปี สองพันสิบเอ็ดจุดสิบสอง นะมีให้เลือกสองคันนี้โฉมอ่าทั้งตัวไฟหยักหน้ายักษ์แล้วก็โฉมหน้าแชมป์ชอบแบบไหนก็เลือกกันได้เลย แล้วก็ยังมีรถอีกมากมายนะฮะหลายคันเลยให้ท่านเลือกถ้าใครสนใจคันไหนวันนี้อาจจะรีวิวได้ไม่หมดนะฮะ ดูคลิปนี้แล้วถ้าสนใจก็แอดไลน์นะฮะสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ผมอยากดูรถคันนู้นอยากรถรุ่นนี้นะฮะมีไหมสอบถามเข้ามาได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะส่งไลน์ให้ดูส่งรูปภายในภายนอกให้ดูแต่ขอให้ลูกค้าแอดไลน์มานะครับก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับสองคันนี้นะฮะ Fortuner ทั้งสองคันน่าใช้ทั้งสองคันเลยไม่ว่าจะเป็นตัวหน้ายักษ์คันนี้แล้วก็ตัวหน้าแชมป์สีขาว เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หกหรือว่า ไอ ดี ไลน์ ก็ทิ้งลิงก์ไลน์ด้านล่างนี้นะฮะสามารถกดคลิกได้เลยเพิ่มเพื่อนได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ